สวัสดีครับเพื่อนๆกลับพบกับใครใครก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับมีเมนูน้ำนะครับ เป็นน้ำที่สีสันสวยงามนะครับ อีกทั้งยังมี2สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีส้มนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็น้ำที่อาร์มจะทำวันนี้นะครับ เป็นน้ำอัญชันนั่นเองครับ สีของเขาสวยมากครับ อีกทั้งยังมีสาร antioxidant นะครับ เรียกว่าสารแอนโทไซยานินที่อยู่ในสีของตัวดอกอัญชันด้วยนะครับ รับรองว่าอร่อยและก็สีสันสวยงามแน่นอน โอเค เราไปดูกันนะครับว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูน้ำดอกอัญชันนะครับ อย่างแรกเลยน้ำเปล่าครับ ประมาณ 1.5 ลิตรนะครับ หรือ 1 ขวดใหญ่แบบนี้ ดอกอัญชันตากแห้งครับ เพื่อนๆหาซื้อได้ตามตลาดสดนะครับ หรือว่าในห้างสรรพสินค้าก็มีเหมือนกันนะครับ จะอยู่ในแผนกที่เขาขายพวก ของแห้งๆนะครับ ของตากแห้งต่างๆเนาะ มะนาวครับ น้ำตาลทราย สำหรับอัตราส่วนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทำเมนูน้ำดอกอัญชันกันดีกว่านะครับ ซึ่งวันนี้ครับดอกอัญชันที่อาร์มใช้จะเป็นดอกอัญชันตากแห้งนะครับ ที่เขาแห้งแล้ว ซึ่งวิธีการเก็บเนี่ยเขาจะเก็บไว้ได้นานนะฮะ ก็ถ้าใครอยากเก็บไว้ใช้ทั้งปีก็สามารถแพ็คใส่ถุงเล็กๆนะครับ เอากะปริมาณที่เราจะใช้ต่อครั้งเนี่ย จากนั้นก็ไปแช่ในช่องฟรีซนะครับ เก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะครับ โอเค ถ้าใคร หาเป็นดอกอัญชันสดเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค อาร์มก็ต้มน้ำให้เดือดแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่ดอกอัญชันลงไปเลยครับ ต้มแค่แป๊บเดียวเองครับ ประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ ให้สีของเขาเนี่ยออกเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ เข้มๆเลยนะฮะ พอครบประมาณสัก 2-3 นาทีแล้ว จากนั้นเราจะตักเอาตัวดอกอัญชันออก จากนั้นก็พักนะครับ ต้มต่ออีกประมาณ 5 นาที แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวรอให้สีของเขาเนี่ยออกมาให้เยอะมากที่สุดก่อนนะครับ จากนั้นแล้วก็ออกมาดู เดี๋ยวกลับมาดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ครบประมาณ 3 นาทีแล้ว อัมก็จะปิดไฟนะครับ แล้วก็ตักตัวดอกอัญชันออกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ สีของเขาเนี่ยไปอยู่ในน้ำแล้วนะฮะ ดอกสีซีดเลย หมดหรือยัง โอเค จากนั้นนะครับ อัมก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลทรายนี่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ใครชอบหวานมากก็ใส่เยอะหน่อย นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะพักนะครับ น้ำอัญชันไว้อีกประมาณสัก 5 นาที หรือว่าพักให้เย็นไปเลยนะครับ อาจจะเปลี่ยนภาชนะก็ได้นะครับ หาชามหรือว่า ชามสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ย เทใส่ลงไปนะครับ ให้ความร้อนเนี่ยเขาคลายร้อนออกไปให้เต็มที่ก่อน จากนั้นนะครับ ก็ไปจัดเสิร์ฟได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟน้ำดอกอัญชันกันเลยนะครับ วันนี้อาร์มจะเสิร์ฟด้วยกัน 2 สไตล์นะครับ คือแบบที่ไม่ได้ใส่น้ำมะนาวนะครับ กับแบบที่จะใส่น้ำมะนาวลงไปด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำตัวไม่ใส่น้ำมะนาวกันก่อนนะครับ ซึ่งไอ้ที่ไม่ใส่น้ำมะนาวเนี่ยอาร์มก็จะเทน้ำนะครับ ดอกอัญชันเนี่ยประมาณครึ่งแก้วนะครับ จากนั้นก็เทโซดาลงไปด้านบนนะครับ ก็จะเกิด layer 2ชั้น คือสีน้ำเงินกับ สีขาวๆใสๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง รสชาติก็จะออกหวานๆไม่ได้เปรี้ยวนะครับต่อไปที่เราจะทำกันให้ดูกันนะครับ ก็คือเป็นบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำดอกอัญชันนะครับ ลงไปประมาณครึ่งแก้วครับ นี่สีจะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็บีบน้ำมะนาวลงไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ปั๊บ จากสีน้ำเงินก็จะกลายเป็น สี ม่วงอมแดงๆแบบนี้นะครับ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วเราก็จะ เทโซดาลงไปเลยครับ ช้าๆครับ นี่ให้เกิด layer เป็นอย่างนี้นะฮะ สีม่วงอมแดงแล้วก็เป็นสีตัวน้ำโซดานะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเสียบหลอดกันเลย ตัดหลอดลงหน่อยครับ เดี๋ยวเขาจะสูงเกินไปเนาะ อีกอันหนึ่ง งอหลอดหน่อย ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ แล้วก็ ตกแต่งด้วยมะนาวครับ กดลงไป อาจจะมีใบมิ้นท์ตรงนี้นิดนึงแล้วก็อ้าว ใบมิ้นท์นิดนึงนะครับแล้วก็มีดอกอัญชันนะครับดอกสดเนาะอันนี้ก็ เสียบลงไปตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ น้ำดอกอัญชันนะครับวันนี้จัดเป็นสไตล์แบบค็อกเทลนะครับเป็นแบบม็อกเทลดีกว่าเนาะจะไม่ใช่ค็อกเทลเนาะค็อกเทลจะมีส่วนผสมของตัวแอลกอฮอล์ลงไปด้วยเนาะก็อีกสไตล์หนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆใครที่อยากจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านหรือว่าอยากจะเพิ่มความวาไรตี้ให้กับตัวน้ำสมุนไพรหรือว่าน้ำผลไม้ของเรานะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ได้แต่ก็สำหรับอัตราส่วนผสมของเมนูนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv วันนี้อาร์มขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ